ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เตือน สูบนำเข้าจำหน่ายครอบครองบุหรี่ไฟฟ้ามีโทษหนักทั้งจำทั้งปรับ เตือนไว้ก่อนเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอก พลตำรวจตรียุทธนาแก่นจันทร์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ขอแจ้งเตือนประชาชนเกี่ยวกับการสูบ นำเข้าจำหน่ายครอบครองบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งถือเป็นความผิดตามกฎหมาย โดยมีโทษตามพรบศุลกากร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ดังนี้โทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีปรับเป็นเงิน สี่ เท่าของราคาสินค้าหรือทั้งจำทั้งปรับ หากพบเห็นการสูบนำเข้าจำหน่ายครอบครองบุหรี่ไฟฟ้าสามารถแจ้งเบาะแสได้ที่ สายด่วนสคบหนึ่งหนึ่งหกหก ผ่านระบบร้องทุกข์ผู้บริโภคออนไลน์ แอปพลิเคชัน โอ ซี พี บี Connect หรือแจ้งสถานีตำรวจในท้องที่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช่วยกันสร้างสังคมที่ดีห่างไกลบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคน ตำรวจสถานีตำรวจภูธรภูพิงค์บุกโรงเรียนเตือนภัย บุหรี่ไฟฟ้า อันตรายกว่าที่คิด เตือน สูบนำเข้าจำหน่ายครอบครองบุหรี่ไฟฟ้ามีโทษหนักทั้งจำทั้งปรับ วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกา พันตำรวจเอกมนัสชัยอินเถื่อน ผู้กำกับการสภ.ภูพิงค์ ราชนิเวศ พร้อมด้วยชุดชมส ลงพื้นที่ให้ความรู้แก่นักเรียนระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม ห้า โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เกี่ยวกับโทษของบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายของอบายมุข และภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเพื่อป้องกันพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นในกลุ่มเยาวชน เนื้อหาการบรรยายเน้นย้ำว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่คิดแต่กลับเต็มไปด้วยสารพิษที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพเสี่ยงต่อโรคหัวใจหลอดเลือดปอดอักเสบ และอาจนำไปสู่การเสพติดสารเสพติดชนิดอื่นอีก ทั้งยังผิดกฎหมายในประเทศไทย ทั้งการนำเข้าซื้อขายและครอบครอง นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังให้ความรู้เกี่ยวกับภัยออนไลน์ และอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเช่น การถูกหลอก ให้ซื้อสินค้าผิดกฎหมายการแชร์ข้อมูลส่วนตัวโดยไม่รู้ตัวและการตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพในโลก ดิจิทัล การอบรมครั้งนี้ยังเป็นการประสานความร่วมมือระหว่างสถานีตำรวจ และโรงเรียนเพื่อเฝ้าระวังและป้องกันปัญหาต่างๆ ในกลุ่มเยาวชน โดยมีรศดรสมเกียรติ อินทสิงห์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ให้การต้อนรับ สถานีภูธร ภูพิงราชนิเวศย้ำชัด บุหรี่ไฟฟ้าไม่เท่แต่พาเสี่ยงทั้งคุกทั้งโรคฝากเตือนผู้ปกครองและนักเรียนให้ตระหนักถึงโทษภัยของสิ่งเสพติดยุคใหม่เพื่อสุขภาพและอนาคตที่ดีของเยาวชนไทย ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่ปิงลงพื้นที่รีเอ็กเรย์ตรวจสารเสพติด เก้าสิบเจ็ด รายไม่พบผู้เสพ วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันตำรวจเอกยานพล พัฒนาชัย ผู้กำกับการสภ.แม่ปิง พร้อมด้วยพันตำรวจโททัตวีดาพิทักษ์ตระกูล รองผู้กำกับการปราบปรามพันตำรวจโทสุนทยาปรารมสารวัตรปราบปราม และพันตำรวจตรี ทวีโชคไข่มุกสารวัตรปราบปรามมวลชนสัมพันธ์สั่งการให้ชุดปฏิบัติการรีเอ็กเรย์ลงพื้นที่ตรวจสารเสพติด ปฏิบัติการครั้งนี้เป็นความร่วมมือระหว่างตำรวจฝ่ายปกครองประธานชุมชนและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่เทศบาลนครเชียงใหม่ โดยมีเป้าหมายตรวจคัดกรองประชาชนช่วงอายุ สิบสองถึงหกสิบห้า ปีใน หก ชุมชน ได้แก่ ชุมชนฟ้าห้าม ชุมชนหนองหอย ชุมชนหนองป่าครั่ง ชุมชนเมืองศาสตร์น้อย ชุมชนเคหนองหอย หนึ่ง ชุมชนเคหนองหอย สอง ผลการปฏิบัติ จำนวนผู้เข้ารับการตรวจ เก้าสิบเจ็ด รายไม่พบผู้มีสารเสพติดในร่างกาย ผลตรวจเป็นลบทั้งหมด เจ้าหน้าที่จะยังคงเดินหน้าป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความปลอดภัยและความสุขให้กับประชาชนในพื้นที่ จราจรเชียงใหม่ตั้งจุดตรวจควันดำกวดขันวินัยจราจรจับผู้กระทำผิด ห้าสิบเจ็ด ราย วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลาพันตำรวจเอกเจนโสภาผู้กำกับการกลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่มอบหมายให้พันตำรวจตรีสุรสิทธิ์มณีจันทร์สารวัตรกลุ่มงานจราจรและร้อยตำรวจเอกวิวัฒน์ธารโสรอสารวัตรกลุ่มงานจราจรนำกำลังชุดปฏิบัติการพิเศษแปดนายร่วมกับเจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมและขนส่งดำเนินการตั้งจุดตรวจวัดควันดำและกวดขันวินัยจราจรบนถนนโชตินาอำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ผลการปฏิบัติพบผู้กระทำความผิดรวม ห้าสิบเจ็ด รายแบ่งเป็นข้อหาต่างๆ ดังนี้ ใช้รถที่มีควันดำเกินมาตรฐาน สอง ราย ขับบรถโดยไม่มีใบอนุญาตขับขี่ ยี่สิบห้า ราย ไม่สวมหมวกนิรภัย ยี่สิบ ราย ไม่แสดงเครื่องหมายเสียภาษีประจำปี สิบ ราย เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการออกใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์ e-ticket ให้กับผู้กระทำผิดทุกราย พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน ตระหนักถึงความสำคัญของการปฏิบัติตามกฎหมายจราจร เพื่อความปลอดภัยบนท้องถนน และลดมลพิษทางอากาศในพื้นที่